เมื่อเรามาใช้บริการที่พักหรือโรงแรมเนี่ยนะครับ ทั่วไปนะนะไม่ว่า เมืองไทยเราเองหรือต่างประเทศเองล้วนแล้วแต่ จะมีปัญหา นะครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นก็ส่วนใหญ่ก็จะเกิดขึ้นจาก ของหายบ้างนะ ทีนี้เรา มาดูกันว่าเวลาเรามาพักโรงแรมนะเกิดทรัพย์สินของเราสูญหายเนี่ยใครจะต้องรับผิดชอบยังไงบ้างนะครับ การมาพักโรงแรมหรือที่พักนะแบบนี้เนี่ยครับ ถ้าหากเรามาพักแล้วเกิดทรัพย์สินสูญหายขึ้นไป นะสินทรัพย์สินเราเข้าไว้ในอาคารก็ดีทรัพย์สินที่เอาไว้นอกอาคารก็ดีอย่างเช่นรถราทั้งหลายถ้าเกิดสูญหายขึ้นไปเนี่ย นะ เจ้าสำนักหรือเจ้าโรงแรมต้องรับผิดอย่างไร รวมถึงบางครั้งถ้าเราไปพักโรงแรมแล้วที่พักทั้งหลายแล้วเนี่ยปรากฏว่า บางครั้งเราจะเห็นไหมฮะว่าเจ้าของที่พักของโรงแรมเขาอาจจะมีติดป้ายประกาศไว้นะเป็นการยกเว้นความรับผิดของเขานะ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยป้ายเขาจะติดไว้หน้าอาคารหน้าห้องพักบ้างนะ ติดไว้ลักษณะประตูบ้างนะซึ่งบางทีเนี่ย ส่วนใหญ่คนเขาก็จะไม่เห็นปัญหาว่า ป้ายอาคารป้ายทั้งหลายที่เขาติดประกาศไว้ยกเว้นความรับผิดเขาไว้เนี่ยจะมีผลผูกพันเราไหมเราฟ้องเขาได้ไหมนะครับ ครับฝากของที่เคาน์เตอร์ก็หมายถึงว่าเคาน์เตอร์ที่อยู่ข้างล่างอย่างนี้นะครับ ต้องมาฝากเขาแจ้งเขาว่ามีของมีค่าอะไรบ้างมาฝากเขาพร้อมแจ้งราคาให้เรียบร้อยนะครับ เขาจึงจะรับผิดชอบเต็มจำนวนเรา หากรถยนต์เราเนี่ยเกิดการสูญหายนะไม่ไม่ว่าจอด ในอาคารที่ที่พักอาศัยในโรงแรมหรือไม่ลานจอดรถโรงแรมไหมหรือจอดหน้าโรงแรมริมถนนเนี่ยบางทีรถเต็มเงี้ยอย่างนี้โรงแรมหรือเจ้าของโรงแรมหรือที่พักเนี่ยต้องรับผิดชอบนะครับ ไม่จำกัดจำนวนด้วยรถยนต์เนี่ยบางทีเราจะดูเห็นไหมฮะมีค่ามากกว่าเพชรทองคำอัญมณีนะฮะ นะครับฉะนั้นเนี่ย รถยนต์เนี่ยตามกฎหมายเขาไม่ใช่ถือว่าของมีค่าอันที่จะต้องแจ้งให้โรงแรมทราบนะโรงแรมรับทราบว่าเป็นของมีค่านะราคาเท่าไหร่ ไม่ต้องนะครับ รถยนต์ไม่ใช่ทรัพย์สินมีค่าอันจะต้องแจ้งหรือระบุราคาให้ เจ้าของโรงแรมรับทราบถ้าเกิดการสูญหายไม่ว่านอกโรงแรม ในโรงแรม นะริมถนนนะเวลาเอามาเข้ามานอนเข้ามาพักแล้วเนี่ยอันนี้เจ้าของโรงแรมต้องรับผิดสุดลิ่มทิ่มประตูนะครับหลีกเลี่ยงไม่ได้ ทีนี้ ของบางอย่างถ้าอยู่ในห้องพักแล้วมันหายเนี่ย นะ ถ้าเกิดจาก บุคคลภายนอกที่เรานำพาเข้ามานะมาพักในโรงแรมอย่างนี้นะฮะเจ้าของโรงแรมไม่ต้องรับผิดชอบ นะครับอย่างเช่นบางคนก็อาจจะมานอนโรงแรมแล้วพาผู้หญิงมานอนด้วยนะแล้วผู้หญิงก็กลายเป็นนางโจรไป หรือเพื่อนฝูงที่พาเข้ามาเป็นโจรไปหยิบฉวยเอาไป หรือเพื่อนฝูงคว้าได้กุญแจรถก็ขโมยไปนะอย่างนี้เจ้าของโรงแรมไม่ต้องรับผิดในความรับผิดความเสียหายหรือสูญหายอันเกิดจากคนที่เราพาเข้ามา ในโรงแรมหรือเราต้อนรับเขาเข้ามาอย่างเงี้ยนะครับ อย่างนี้เจ้าของโรงแรมพ้นความรับผิดนะ ทีนี้ถ้าหากเกิดความเสียหายเกิดขึ้นเราต้องรีบแจ้งให้เจ้าของโรงแรมทราบโดยด่วนนะ ไม่ใช่โอ้กลับไปบ้านแล้วไปโน่นไปนี่แล้วนะถึงจะมาบอกเขาเงี้ยอย่างนี้ไม่ได้ พอเราแจ้งปุ๊บเจ้าของโรงแรมเขาจะร่วมมาตรวจสอบแจ้งตำรวจจับติดตามคนร้ายได้ดูกล้องวงจรปิดอย่างเงี้ยนะเขาก็จะทำได้ทันท่วงที แต่ถ้าหากเราไม่แจ้งเขาเงี้ยเขาก็หลุดพ้นความรับผิดเหมือนกันนะครับ ความรับผิดที่ฟ้องเจ้าสำนักหรือโรงแรมเนี่ยฟ้องเขาได้ภายใน หกเดือนนะครับอย่าลืมนะเกิดเหตุเมื่อไหร่ก็ฟ้องได้ภายในหกเดือนเท่านั้นนะครับ รถที่นำมาจอดนะครับไม่ว่าจะเป็นรถที่ จอดใน อาคารที่ เขาจัดไว้ให้แบบนี้ครับเห็นไหม ของโรงแรมนะหรือที่พัก รวมถึง บนลานจอดในโรงแรมแบบนี้นะครับ นะ จอดทั่วไปในโรงแรมที่เขามีรั้วรอบขอบชิดอย่างนี้นะครับ นะครับ ก็ถือว่า โรงแรมต้องรับผิดชอบนะครับ นะยังจอดในโรงแรมก็สบายเลยนะครับ นะครับโรงแรมเขามีกล้องวงจรปิดอยู่ฉะนั้น เวลาเขาโรงแรมเขาจัดที่จอดรถแบบ วี ไอ พี ให้ก็อย่าไปบ่นเขานะอย่าไปหาว่าเขาอะไรเพราะว่าเขาต้องรับผิดชอบ ในรถยนต์ที่มาจอดเนี่ยแบบสุดลิ่มทิ่มประตูนะครับ ไม่สามารถไปเสร็จได้ นะเฟอร์รี่ก็ต้องรับผิดชอบสี่สิบ สามสิบ สี่สิบล้านนะ รถหรูๆทั้งหลายก็รับผิดชอบเพราะรถยนต์ที่นำมาจอดไม่ว่าภายในหรือภายนอกอาคารเนี่ยเขาต้องรับผิดชอบจนเต็มจำนวนถ้าเกิดสูญหายหรือเสียหายไง รถยนต์ที่เราจอดแม้จอดริมถนนนอกอาคารอย่างนี้เนี่ยนะครับ ทางโรงแรมเองก็ต้องรับผิดชอบต่อเรานะครับเห็นไหม ไม่ว่าจอดนอกโรงแรมหรือในโรงแรมนะต้องรับผิดชอบแบบสุดริมที่ประตูถ้ามีรถเกิดการสูญหายนะนอกโรงแรมนะแม้ริมถนนอย่างนี้นะโรงแรมต้องรับผิดชอบฉะนั้นถ้าโรงแรมเขา ขอทะเบียนรถอะไรไว้คุณก็ต้องให้เขาไว้นะครับเพราะเท่ากับว่าโรงแรมเขาจะรับทราบว่ารถของเรา คันไหนยี่ห้ออะไรจอดตรงไหนนะครับ ถึงแม้เราไม่ได้แจ้งเขาโรงแรมก็ต้องรับผิดนะครับ เอ่อแล้วรถยนต์นี่ไม่ใช่ทรัพย์สินมีค่าอาจจะต้องจดแจ้งว่าราคาเท่าไหร่ยังไงนะครับ แม้ไม่แจ้งสูญหายเขาต้องรับผิดชอบ ทั้งจอดนอกอาคารในอาคารริมถนนแบบนี้นะครับ การจอดรถนั้นนะครับไม่ว่าเราจะเอารถไปจอดนอกอาคาร ริมถนนแบบนี้นะหรือว่าเราจะเอารถไปจอดในอาคารนะครับซึ่งเขามีจุดจอดรถให้เราไว้นะเป็นล็อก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 แบบนี้เนี่ยนะครับ นะครับแล้วรถเกิดการสูญหายเนี่ยนะครับ โรงแรมต้องรับผิดชอบกับเราทุกกรณีไม่ว่าเราจะแจ้งหรือไม่แจ้งนะครับ เพราะรถยนต์ไม่ถือว่าเป็นทรัพย์สิน อันมีค่านะครับ ที่จะต้องจดแจ้งหรือแจ้งให้เจ้าของทราบนะว่า เป็นรถประเภทไหนยี่ห้อเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่นะครับ โรงแรมต้องรับผิดชอบแบบทุกกรณีนะครับ จะจอดในอาคารแบบนี้ที่จอดรถที่เขาจัดไว้ให้เป็นล็อกๆเป็นช่องๆอย่างนี้นะครับ นะครับโรงแรมก็ต้อง รับผิดชอบ นะครับ กลับกันนะฮะในฝั่งของเจ้าของโรงแรมก็เหมือนกันนะเจ้าของโรงแรมหรือที่พักเนี่ย ถ้าเราจะไม่พูดถึงเขาบ้างนะ เขาอาจจะน้อยใจเราได้นะฮะ ทีนี้เจ้าของโรงแรมหรือที่พักเนี่ยถ้าหากเราไปพักในที่พักหรือโรงแรมเขาแล้วเกิดเบี้ยวนะไม่ยอมจ่ายค่าที่พักหรือโรงแรมเนี่ยนะครับนะครับปัญหาหลายขั้นไปพักแล้วนะชอบชักดาบเขาก็มีนะครับอย่างนี้เจ้าของโรงแรมมีวิธีการยังไงบ้างคือเจ้าของโรงแรมเขา บางทีเขาไม่อยากไปฟ้องร้อง เรียกค่าโรงแรมเวลาที่พักเรามันเสียเวลาขึ้นลงขึ้นศาลนะบางทีพันสองพันนะ หมื่นสองหมื่นไม่คุ้ม เจ้าของโรงแรมเขาก็มีสิทธิ์ที่ยึดหน่วงทรัพย์สินใดๆอันมีค่าที่เรา เอ่อเอาเข้ามาเป๋าเดินทางหรือแม้กระทั่งรถยนต์นะที่เราเข้ามาเขาก็กักไว้ได้ยึดเอาไว้ได้นะ ยึดไว้แล้วเรายังไม่จ่ายอีกนะเรายังไม่จ่ายอีกเนี่ยอย่างนี้เนี่ยเขาก็สามารถ ยึดหน่วงไว้กักไว้ได้ประมาณหกสัปดาห์หรือประมาณเดือนครึ่งนะหลังจากนั้นยังไม่จ่ายอีก เขาก็มีสิทธิ์เอาทรัพย์สินนั้นไปขายทอดตลาดนะ ขายทอดตลาดก็ประกาศให้เราทราบประกาศทางสื่อพิมพ์ท้องถิ่น เราทราบแล้วไม่สู้ราคาเขาขายไปขายไปได้เงิน สมมติว่าเขายึดหน่วงรถเราไว้คันหนึ่งนะ ขายไปมีเงินเหลือเขาก็จะคืนส่วนที่เหลือให้เราไป นะบางครั้งถ้าเขายึดรถเราไว้สมมติว่าคันหนึ่งเป็นแสนเป็นล้านเงี้ยค่าที่พักหมื่นหนึ่งเงี้ยนะครับนะฮะเห็นไหมฮะเงินมันเหลือเยอะฉะนั้นขายรถไป เท่าไหร่เกินเท่าไหร่ก็ต้องที่เหลือคืนให้เรามานะครับก็ฝากไว้หน่อยทั้งสองฝ่ายนะฮะ แต่ละฝ่ายต่างมีสิทธิและหน้าที่นะ เราก็มีความรับผิดชอบต้องจ่ายค่าโรงแรมค่าที่พักเขาระมัดระวังตามสมควรนะอย่าพาบุคคลภายนอกเข้ามานะถ้าพาบุคคลภายนอกเข้ามาถ้าของหายเขาก็ไม่รับผิดชอบนะครับ ส่วนเจ้าของที่พักหรือโรงแรมถ้าเกิดของสูญหายเสียหายก็ต้องร่วมมือกันตรวจสอบนะรับผิดชอบ ไปตามความเสียหายนะคะเขาไม่แจ้งไว้ก็ไม่เกิน ห้าพัน แต่ถ้าเขาแจ้งไว้นะฮะของมีค่านะแล้วฝากไว้ก็ตามจำนวน นะส่วนรถลาทั้งหลายที่มาจอดเนี่ยนะ โรงแรมหรือที่พักต้องรับผิดไม่จำกัดจำนวนนะเพราะ รถที่มาจอดไว้ในโรงแรมใต้ถุนโรงแรมนะที่จอดโรงแรมก็ดีหรือริมถนนนะกรณีโรงแรมเนี่ยที่จอดรถเต็มอย่างนี้โรงแรมต้องรับผิดชอบแบบสุดริมที่ประตูนะไม่จำกัดจำนวนฉะนั้นเนี่ย ท่านสังเกตไหมโรงแรมหรือที่พักหลายเขาถึงจะจัดที่จอดรถ วี ไอ พี ไว้ให้รถซุปเปอร์คาร์รถราคาแพงเบนซ์ บี เอ็ม รถยุโรปทั้งหลายรถโดยเฉพาะเฟอร์รารี่อย่างเงี้ยนะ รถทั้งหลายที่แพงๆเขาก็จะจัดไว้เป็นพิเศษเพราะอะไรหายมาเขารับผิดชอบ ไม่จำกัดจำนวนนะเพราะแนวพิพากษาศาลฎีกาถือว่ารถราทั้งหลายเนี่ยนะไม่ว่าจอดนอกอาคารในอาคารริมถนนนะ เจ้าสำนักโรงแรมเนี่ยนะจะต้องรับผิดชอบโดยไม่จำกัดจำนวนเพราะไม่ถือเป็นทรัพย์สินอันมีค่า นะทรัพย์สินอันมีค่าส่วนก็อัญมณีทั้งหลายแก้วแหวนเงินทองทั้งหลายเนี่ยถือว่าเป็นทรัพย์สินอันมีค่า นะครับซึ่งเขาไม่ต้องรับผิดก็ฝากไว้ทั้งสองฝ่ายนะครับนะ ก็ดูแลทรัพย์สินให้ดีแล้วก็ช่วยเหลือกันไปนะครับตามกฎหมายนะครับ